ก็พอสวัสดีครับยินดีพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้เฒ่าสนามชัยเนาะครับ มื้อนี้เช้านี้ผู้เฒ่าสนามชัย พาพี่น้องมาเบิ่งบริเวณ สถานที่การทำบุญของชุมชน คือวัดเนาะ วัด ของชุมชนเราผู้สนามชัย ครับที่เห็นนี่ก็คือหอระฆังที่เพิ่นสร้างไว้ตั้งแต่ หลายปีที่ผ่านมา นี่ก็คือโบสถ์ ครับ อุโบสถโบสถ์หรือว่าอุโบสถของชุมชนเมื่อมี ภารกิจมีกิจในการ บวชหรือว่าอุปสมบทก็อาศัยโบสถ์หลังนี้แหละเนาะครับ ที่นี่ก็คือศาลา การ แต่ในการทำบุญก็อาศัยศาลาอาคารหลังนี้แหละนะครับ ต่อมานี่ก็เป็นเมรุเมรุสถานที่ ฌาปนกิจของชุมชน เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น อาศัยฌาปนสถาน สถานที่นี้แหละครับ นี่คือบริเวณ เดินวัด ลานวัดของชุมชน ทางเหนือของ โบสถ์ก็มีอาคาร กุฏิ กุฏิหลวงพ่อ ครับก็เป็นอาคาร หลังสำเห็นนะครับ ต่อไปก็เป็นเดิน วัดหรือว่าลานวัด ก็มีอาคารอันนี้ก็ประสงค์เพื่อมีพิธีต่างๆ ครับนี่คืออาคารอเนกประสงค์เนาะ สำหรับใส่ใน พิธีมีการงาน ทำบุญให้ทาน บางเทื่อเฮา หลายๆเทื่อก็มาอาศัยอาคารหลังนี้ เพื่อที่เป็นโล่งแจ้ง สะดวกสบายแก่การ ทำบุญบ่ว่าที่เป็นบุญ ประจำปี หรือว่าบุญพระเวทบุญ มหาชาติประจำปีอาศัยอาคารนี้ หรือบุญ กลุ่มบุญคุ้มผู้ใหญ่ก็ อาศัยอาคารที่ กล่าวนี่ครับนี่คืออุโบสถหรือว่าโบสถ์ของชุมชน ครับริบลีไกลๆคือ อาสม หลวงปู่ห่มโพธิ์ที่ ลูกหลานสักการะบูชา อันนี้คือ อาสมหรือว่า อาสมอาคาร เรียกว่าเป็นอาสมซะเนาะของหลวงปู่ห่มโพธิ์ที่ลูกหลาน เราหลวงปู่สนามชัย สักการะบูชา รักบ้านคู่บ้านคู่เมือง อาศัยหลวงปู่ ห่มโพธิ์ลูกหลานที่เอิ้นว่าเป็นหลวงปู่ห่มโพธิ์เพราะว่าอยู่ใต้ห่มโพธิ์ใหญ่เนาะ นี่คือต้นโพธิ์ใหญ่ สำหรับชุมชน ลูกหลานก็เลย เรียกง่ายๆเอิ้นง่ายๆคือ เป็นว่าหลวงปู่ห่มโพธิ์ หม่องสักการะบูชา หม่องลูกหลาน เคารพนับถือ ไปใส่มาใส่ก็มากราบมาไหว้บอกเล่าหลวงปู่ เพิ่นเบิ่งแยงปกปักรักษาตลอด ครับสำหรับ ที่บริเวณวัด ไทยเจริญหลวงปู่ชุมชนหน่อยหลวงปู่สนามชัย คง ไว้ซ้ำนี้เนาะครับขอบคุณครับพี่น้องหลายๆที่เขาเบิ้งเขาแย่งเขาชมติดตาม ช่องของผู้เฒ่าสนามชัยในที่นี้ ก็ใส่คำว่า ขอสวัสดีครับ